สวัสดีครับวันนี้ก็วันที่ 23 แล้วนะครับ พรุ่งนี้ก็เป็นวันคริสต์มาสนะครับ ที่วัดคาทอลิก พรุ่งนี้ก็ไปกันได้นะครับ วัดคาทอลิกก็จะเริ่มตั้งแต่ โดยธรรมเนียมแล้วก็วันนี้ที่จริงเขาก็มีตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละนะแต่ก็เป็น ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักเรียน <laughs> แล้วพรุ่งนี้ก็ บางแห่งก็จะจัดก็ประมาณอย่างของวัดผมนี่ก็ประมาณ 4 โมงเย็นเป็นต้นไปก็คือเขาเอาเขาก็ เอาคนเลิกงานนะแล้วก็จะมีกินโต๊ะจีนกันแล้วก็มีสอยดาวยิงเป้าอะไรก็ว่าไปนะพอประมาณ สองทุ่มครึ่ง 3 ทุ่มก็จะมี การแสดงแล้วก็มิสซานะ หลังจากนั้นก็จะมี การจับฉลาก เขาแบบว่าได้ทีวีตู้เย็น มือถืออะไรเงี้ยนะจักรยานทองคำอะไรเงี้ย ทีนี้คนไม่เป็นคาทอลิกไปได้ไหมไปได้ครับไปได้ครับ <laughs> เข้าไปเลยเขาแล้วก็ไปเขาก็ให้จับฉลากเหมือนกันคุณอาจจะได้ทองอาจจะได้ ตู้เย็นทีวีอะไรก็ไปนะ ไม่ใช่ ไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์ไว้สำหรับคาทอลิกนะ คนไม่เชื่อไม่เป็นคาทอลิกก็ไปได้นะก็เข้าไปได้เลยนะเข้าไปเหอะนะ วันที่25วันที่25จะเริ่มตั้งแต่ เช้าหน่อยก็คือ 10 โมงเช้า นะ ก็มิสซาก็ 10 โมง 10 โมงครึ่งเสร็จมิสซา 11 โมงครึ่งเฉพาะวัดผมนะวัดอื่นผมยังไม่รู้นะ หลังจากนั้นก็ 11 โมงครึ่งก็กินข้าวเที่ยงกัน แต่ก่อนจะกินข้าวเที่ยงมันจะเหลือครึ่งชั่วโมงก็ต้องจับฉลากอีก ก็ได้ทองได้บ้านได้อะไรก็ได้นะใครไม่เป็นคาทอลิกก็เข้าไปเถอะเขาก็ให้นะ <laughs> ถือว่าไปรับของขวัญแล้วกันนะบางคนเขาก็มาปีหนึ่งเขาก็มาแค่2 วันเนี่ย24กับ25จะมาเอาของขวัญ <laughs> นะไม่เป็นไรนะครับไปรับเลยนะ วันนี้ก็เป็นวันที่23 ธันวาแม่ชีเทเรซากัลกัตตานะฮะปัจจุบันท่านก็ไปอยู่กับพระเจ้าเรียบร้อยแล้วท่านก็เขียนผลงานทิ้งไว้ครั้งหนึ่งมีคนถามดิฉันว่าคุณแต่งงานหรือเปล่า ดิฉันตอบว่าแต่งค่ะแล้วว่าครั้งดิฉันก็พบว่ามันยากลำบากอยู่เหมือนกันที่จะยิ้มให้พระเยซูเพราะพระองค์ช่างเรียกร้องเหลือเกินในบางครั้งนี่เป็นความจริงและตรงนี้แหละที่ต้องอาศัยความรักเข้ามาเมื่อถูกเรียกร้องถึงกันนั้นเราสามารถให้พระองค์ ได้ด้วยใจยินดีหรือเปล่า วันนี้ถ้ามาถาม สมมติว่าคุณไปเจอชาวคาทอลิกนะถ้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ ถามว่าเขาแต่งงานแล้วยังนะ ถ้าเขาตอบว่าแต่งปุ๊บคุณจะ เพิ่งฟันธงนะ confirm ว่าเขามีแต่ถ้าเป็นผู้หญิงนะมีสามีแล้วถ้าเป็นผู้ชายเขามีภรรยา เขาบอกเขาแต่งแล้ว แบบแม่ชีเทเรซาเฮ้ยแม่ชีแต่งงานได้ไงวะ <laughs> ก็แต่งแล้วคือเราเป็นเจ้าสาวของพระคริสต์ คือแต่งกับพระเยซูคริสต์พระสวามีเจ้าเนี่ยเขานั่นแหละความหมายของเขาเป็นอย่างนั้น นะคุณต้องดูว่าที่มือเขามีไหม บางคนนี่นะที่มือเขามีนะ มีทองคำนะแต่ผมว่าถามว่าแต่งแล้วเหรอบอกเปล่าเอามาใส่เท่ๆ เขาคือแต่งฝ่ายเนื้อหนังแล้วเขาไม่ได้แต่งเขาแต่งฝ่ายวิญญาณแต่งกับพระเยซูนะนะแต่สาวคาทอลิกก็ จีบยากหน่อยนะจะบอกให้ <laughs> นะเขานะเขาจะดูคาทอลิกด้วยกัน นะเขาถูกสอนมาอย่างนั้นนะผู้ชายก็ ผู้ชายคาทอลิกก็จะดูคาทอลิกด้วยกัน น้อยมากนะ100 คนนี่อาจจะสักคนหนึ่งหรือ2 คนเนี่ยอาจจะไปดู คริสเตียนหรือคนต่างศาสนาอะไรเงี้ยนะเขาไม่ค่อยดูคนข้างนอกหรอกนะ อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะ คือมันจะได้ไม่มีปัญหานะ ทีนี้แม่ชีเทเรซาก็บอกว่านี่นะก็ พระองค์จ้างเรียกร้องเหลือเกินที่จริงพระองค์เรียกร้องเราแต่เราก็ มีเสรีภาพมันก็ปฏิเสธพระองค์ได้นะใช่ไหม แต่ก็ใส่ความรักนะถึงจะทำให้พระองค์ได้ด้วยใจชื่นชมยินดี นะอันนี้ก็เป็นคำที่แม่ชีพูดถึงเรื่องการแต่งงาน นะฉะนั้นวันนี้เราก็เป็นเจ้าสาวของพระคริสต์เวลาเขารับศีลล้างบาปเขาถึงบอกเป็นเจ้าสาวของพระคริสต์นะ อ่ะ วันนี้ก็มาดูนักบุญประจำวันหน่อยครับนักบุญประจำวันวันนี้ก็มานักบุญ ทอเล็กแห่งไอร์แลนด์นะเป็นชาวสแกนดิเนเวียแห่งไอร์แลนด์นะครับ เป็นองค์อุปถัมภ์ ของชาวไอร์แลนด์ นะในวันที่ 23 ธันวานะก็ประกาศว่า ถ้าเป็นนักบุญในปี 1198 5 ปีหลังจากการตายของ นักบุญ บุญทอเล็กแห่งไอร์แลนด์ หลัง 5 ปีคือเร็วมากเลยนะในประกาศเร็วมาก นะประกาศเป็นนักบุญในปี 1198 นะ หลังการตายแต่การประกาศตั้งนักบุญอย่างไม่เป็นทางการนี้ไม่มีอยู่ในปฏิทินพิธีกรรมของคาทอลิกจนกระทั่งพระสันตะปาปอนยอนที่ 2ก็ประกาศ 1984 ประกาศอย่างเป็นทางการนะประกาศอย่างเป็นทางการนะ นักบุญทอเล็กก็เกิดในปี 1133 2 ศตวรรษหลังจากมิชชันนารีชาวเยอรมันนอร์เวย์เริ่มประกาศพระวรสารเนี่ยเกิดผลในไอร์แลนด์และการกลับใจของชาวไอร์แลนด์ต้องผ่านขั้นตอนที่ยากลำบากเพราะประชาชนไอร์แลนด์จำนวนมากยังยึดถือ เอาอย่างเป็นเอาตายกับศาสนาของบรรพบุรุษใช่ไหม ซึ่งมีธรรมเนียมการมัดการลูกบุรบและสังหารทารก ก็คือปัจจุบันเราก็ยังเจออยู่ บิดามารดาซึ่งเป็นชาวไร่ชาวนาสังเกตลูกชาย นะ ของเขาว่ามีพรสวรรค์จึงนำ ไปให้รับการอบรมจากบาทหลวงท้องถิ่น ทอแหลกก็ได้รับศีลบวชเป็นอนุสงฆ์ก่อนอายุ 15 แล้วก็เป็นพระสงฆ์เมื่ออายุ 18 เป็นบาทหลวง อนุสงฆ์เนี่ยถ้าเป็นประเทศไทยก็เรียกว่าสังฆานุกรใช่ไหมสังฆานุกรนะคือเป็นบาทหลวงเร็วมากอายุ 18 หลังจากนั้น ทอแหลกก็เดินทางออกจากไอร์แลนด์เพื่อไปศึกษาเทววิทยาที่ประเทศฝรั่งเศสและอังกฤษระหว่างนี้ก็ดำเนินชีวิตตามพระวินัยของคณะออกัสติเนียน พระวินัยไม่เพียงกำหนดให้ บาทหลวงต้องถือ ของโสดเท่านั้นแต่ยังให้ใช้ชีวิตหมู่คณะโดยปราศจากทรัพย์สินส่วนตัว ตามแบบอย่างของอัครสาวกในพระศาสนจักรยุคแรกใช่ไหม พระสินส่วนตัวแต่ปัจจุบันก็ มันก็หย่อนยานลงไปเยอะนะหย่อนยานลงไปเยอะ ทอแหลกก็ยังคงถือปฏิบัติตามพระวินัยแม้ว่าเมื่อกลับมาไอร์แลนด์ก็ถูกกดดันให้แต่งงานกับแม่ม่ายที่เป็นเศรษฐีคนหนึ่งก็ตามนะทีนี้ทอแหลกก็ตั้งอารามตามพระวินัยของคณะออกัสตินซึ่งมีชื่อเสียงในการสวดภาวนาและการศึกษา10 ปีหลังการก่อตั้งอารามอัครสังฆราชชาวนอร์เวย์ซึ่งเป็นผู้ดำเนินชีวิตตามพระวินัยของคณะออกัสตินก็ได้เชิญให้ทอแหลกเนี่ยนะเป็นพระสังฆราชแห่งสังฆมณฑล ของไอร์แลนด์ ในฐานะพระสังฆราชทอแหลกก็ตระหนักถึงความจำเป็นที่ต้องฟื้นฟูในแนวทางของบาทหลวงนะนักบวชก็พยายามนำการฟื้นฟูที่พระปาเกโกริที่ 7 ตรงนี้เริ่มนะศตวรรษก่อนมาปฏิบัติให้เป็นจริง ไม่เพียงแต่การถือโสดอย่างเคร่งครัดของ บาทหลวงแต่ยังพยายามให้พระศาสนจักรเป็นอิสระไม่ถูกครอบงำโดยผู้มีอำนาจทางบ้านเมืองนะ ทีนี้ทอแลกก็เป็นนักบุญพื้นเมืองของชาวไอร์แลนด์ที่มีชื่อเสียงสุดในยุค ที่ประเทศเป็นคาทอลิกมีวัดทั้งหมด50แห่งที่สร้างเพื่ออุทิศแด่ ทอแลกก่อนที่ไอร์แลนด์จะถือลัทธิลูเทอร์แลนด์อย่างเป็นทางการในศตวรรษที่16ต่อมาก็ลัทธิลูเทอร์แลนด์ก็คือโปรเตสแตนต์ไงนะก็คือที่จริงมันก็ โปรเตสแตนต์เนี่ยเป็นผลของการที่กษัตริย์เยอรมันแล้ว ต้องการแยกตัวเป็นเอกเทศ นะไม่ขึ้นตรงกับวาติกันแค่นั้นเองมันเป็นเรื่องของการเมืองนะส่วนลูเทอร์เนี่ยก็ มีความมั่นใจในตัวเองสูงว่าฉันรู้พระคัมภีร์เยอะฉะนั้นก็เลยแยกตัวออกไปเลยนะ อันนี้ก็ เป็นทัศนะนะสุดท้ายก็ โปรเตสแตนต์ก็แตกออกเป็นหมื่นหมื่นคณะเลยเป็นล้านล้านคณะในปัจจุบันนี้แหละนะก็เกิดความวุ่นวายมากๆนะแต่คาทอลิกก็เป็นหนึ่งเดียวศักดิ์สิทธิ์สากลจนทุกวันนี้นะ ทีนี้ ในวันนี้เป็นวันที่ 23นะก็เหลืออีกคืนวันนี้วันเดียวนะพรุ่งนี้ก็เข้าสู่เทศกาลคริสต์มาสนะที่เป็นการรอคอย ของคนในพระศาสนจักรคาทอลิกนะบางคนบอกฉันเป็นชาวพุทธฉันไม่เกี่ยวฉันเป็นมุสลิมฉันไม่เกี่ยวนะ <laughs> เห็นไหม ทั้งพุทธและมุสลิมก็มาได้นะมันก็ไม่ ก็มาได้ก็ไม่เห็นเป็นน่าจะมีปัญหานะ ฉะนั้นในวันนี้นะในวันนี้ นะ เราก็มาดูพระคัมภีร์หน่อย นะ ในพระคัมภีร์ในวันนี้นะ ก็อยู่ในลูกาบทที่1ข้อ57ถึง66ต่อจากเมื่อวาน เมื่อเวลานั้นครบกำหนดคลอดนางอลิซาเบธให้กำเนิดบุตรชายคนหนึ่งเพื่อนบ้านและบรรดาญาติรู้ว่าพระองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงแสดงพระกรุณายิ่งใหญ่ต่อนางจึงมาร่วมยินดีกับนาง เมื่อเด็กเกิดได้8วันเพื่อนบ้านและญาติพี่น้องมาทำพิธีสุดให้เขาต้องการเรียกเด็กว่าเซคาริยาตามชื่อบิดาแต่มารดาเด็กค้านว่าไม่ได้เขาจะต้องชื่อยอนคนเหล่านั้นจึงพูดกับนางว่าท่านไม่มีญาติคนใด มีชื่อนี้เขาเหล่านั้นจึงส่งสัญญาณถามบิดาของเด็กว่าต้องการให้บุตรชื่ออะไรเซคาริยาขอกระดานแผ่นหนึ่งแล้วเขียนว่าเขาชื่อยอนคนต่างประหลาดใจทันใดนั้นเซคาริยาก็กลับพูดได้อีกเพราะคือสัญญาเป็นใบ้ <laughs> เพื่อไปถามทูตสวรรค์กาเบรียลฮะแล้วโดนทูตสวรรค์กาเบรียลลงโทษเลยให้หุบปากเงียบ นะ คือสงสัยอะบางทีถ้าเราสงสัยบางทีพระเจ้าจะหุบปากเลยนะ <laughs> ผมก็กลัวเหมือนกันนะผมก็เคยสงสัยก็เลยหุบปากผมเลยไปทีนะผมพูดไม่ได้มาอยู่พักหนึ่งนะหลายปีเหมือนกันนะ นะ เดินเหินไม่ได้ปกติเมื่อกำลังวังชามีเลยอย่าไปสงสัย <laughs> ผมสงสัยเนี่ยผมเจอหนักเลยนะ นะเมื่อพูดได้อีกนะเศคาริยาจึงกล่าวถวายพระพรแด่พระเจ้าเพื่อนบ้านทุกคนต่างรู้สึกกลัวและเรื่องทั้งหมดนี้ก็ได้เล่าลือกันไปทั่วแถบภูเขาของแคว้นยูเดียทุกคนที่ได้ยินเรื่อง นี้ต่างก็ประหลาดใจและถามกันว่าแล้วเด็กคนนี้เป็นอะไรเพราะพระหัตถ์ขององค์พระผู้เจ้า อยู่กับเขา นะเด็กคนนี้เป็นอะไรอะเนาะเป็นอะไรดี นี่ก็คือวันนี้เศคาริยากลับมาพูดได้แล้วใช่ไหมแล้วก็ให้ลูกชื่อยอน ในวันนี้ เราก็เห็นเหตุการณ์มหัศจรรย์อีกอย่างใช่ไหม นะทีนี้ในข้อพระคัมภีร์ ในวันอังคารเนี้ยนะอันนี้วันอังคารเร็วมากนะ23ผมชอบพรุ่งนี้ผมก็อาจจะต้องไปธุระนะ จากนั้นการมาเกิดของยอห์นเนี่ยแล้วการไม่ตั้งชื่อสัญญานะเหมือนบิดาดังประเพณีดีแต่ตั้งชื่อใหม่ว่ายอห์นทุกคนจึงแปลกประหลาดใจ แต่ก็เห็นพระหัตถ์ของพระเจ้าอยู่กับตัวของยอห์นพระเจ้าก็ทำให้คำสัญญาของพระองค์สำเร็จไปและหวังว่าเราจะทำให้คำมั่นสัญญาของพระองค์สำเร็จด้วยเช่นกันคือตัวเราอ่ะต้องทำให้คำมั่นสัญญาของพระองค์เสร็จเราคือผู้ที่พระเจ้าเลือกสรร เมื่อบิดาตั้งชื่อบุตรว่ายอห์นก็ตั้งอุดมการณ์ให้ตัวยอห์นคือให้ยอห์นทำตามพันธกิจสอดคล้องกับแผนการอันยิ่งใหญ่ในการไถ่กู้มนุษยชาติพระเจ้าก็หวังว่าจะร่วมมือกับ ยอห์นด้วยนะ ตัวเราก็เช่นกันเราต้องสละน้ำใจของเราเพื่อทำตามน้ำพระทัยและแผนการและพระประสงค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าเหมือนกันนะตัวเราเนี่ย นะอันนี้ก็คือสิ่งที่เราต้องเกิดขึ้นในชีวิตของเรานะทีนี้ในลูกาบทที่1ข้อที่57วันนี้เนี่ยเรานะ57ถึง66นะก็10ข้อ ข้อที่1ว่าเรา นะอยู่ในการฉลองการบังเกิดของ ยอห์นและก็พระเยซูยอห์นนี่ก็คือเพื่อนเจ้าบ่าวพระเยซูก็คือ เจ้าบ่าวใช่ไหมเราก็คือ เจ้าสาวของพระคริสต์นะทีนี้ยอห์นผู้ทำพิธีศีลลักบาปนะในวันฉะนั้นในวันที่24มิถุนาของทุกปีนอกจากจะพระคริสต์เจ้าและพระนางมารีแล้วนะยอห์นก็เป็นเพียงบุคคลเดียวที่ได้ฉลองวันเกิดในปีพิธีกรรมด้วยคือวันที่24มิถุนายนนะวันที่24มิถุนายนนะ คือเอาจริงๆนะ พระเยซูไม่ได้เกิดตอนที่หิมะตกเนี่ยไม่มีซันตาคลอสนะ พระเยซูเนี่ยคุณลองนึกถึงฉากที่พระเยซูเกิดเนี่ยนะ ไม่ได้มีหิมะตกไปแล้วนี่มันอยู่ประเทศอิสราเอลประเทศอิสราเอลตะวันออกกลาง นะ นะไอ้ซันตาคลอสเนี่ยมาเจอเซนต์นิโคลัสเซนต์นิโคลัสเขาเป็นนัก เป็นบาทหลวงคนนึงนะเซนต์นิโคลัสนะ ทีนี้ในลูกาบทที่1ข้อ59ถึง6เป็นประเพณีของชาวยิวที่ตั้งชื่อบุตรชายในช่วงพิธีรับสุนัตหลังจากเกิดได้8วันแล้วก็เข้าพิสูจน์จากบ่งถึงการเริ่มต้นของบุตรที่จะเข้าสู่พันธสัญญาแห่งอิสราเอลนะฉะนั้นก็เป็นธรรมเนียมของ ศาสนายิวปัจจุบันศาสนายิวมีอยู่เขาใช้พันธสัญญาเดิมเป็นพระคัมภีร์นะก็มีโบสถ์อยู่ในประเทศไทยก็มีโบสถ์หลายที่นะโดยเฉพาะกรุงเทพเนี่ยก็ไปอยู่ถนนข้าวสารอยู่แดโลกิยะเลย <laughs> นะ พูดถึงพิธีรับสุนัตเนี่ยผมก็แปลกนะผมก็ไปรับสุนัตเหมือนกันนะผมเนี่ยนะผมเกิดที่วชิระใช่ไหมแล้วอยู่ๆมันฉี่ไม่ออก <laughs> ผมก็รับสุนัตไปตรงนั้นเลยนะสุดท้ายทางโรงพยาบาลวชิระก็ทำสุนัตให้ผม <laughs> ผมเป็นชาวยิวตั้งแต่กำเนิดเลยนะผมเนี่ย ผมเป็นคนที่พระเจ้าเลือกสรร ได้รับสุนัตเหมือนเป๊ะเลยนะ นี่ก็คือสิ่งที่ มันก็มีธรรมเนียมว่าสมมติว่าไอ้ตระกูลชื่ออะไรก็ตั้งชื่อตามตระกูลแต่ว่า ยอนี่ผ่าออกมาเลยนะนะคือยอนี่ผ่าออกมาเลยแล้วก็ได้รับการคัดค้านใช่ไหมหลายคนก็ไม่เห็นด้วยใช่ไหม ทีนี้ ในพระธรรมลำลึกปฐมวัยเด็กของพระเยซูเนี่ยการเข้าพิธีสุนัตของพระเยซูในวันที่8หลังจากที่เกิดมาเนี่ยก็หมายความว่า พระองค์เนี่ยทรงมาเป็นลูกหลานของชาวอับราฮัมใช่ไหมเป็นสมาชิกของประชากรที่พระเจ้าทรงทำพันธสัญญาด้วยแล้วก็อยู่ภายใต้ธรรมบัญญัติที่ทรงมีส่วนร่วมในคารวกิจ ของอิสราเอลตลอดจนชีพของพระองค์เครื่องหมายนี้ก็บอกล่วงหน้าถึงศีลบาปซึ่งเป็นเสมือนพิธีสุนัต ที่มาจากพระเยซูคริสต์เจ้าฉะนั้นในปัจจุบันน่ะทำไมเราเป็นคริสเตียนเราเป็นคาทอลิกเราไม่ คริสตังเราไม่ต้องรับ ตัดสุนัตใช่ไหม สุนัตในปัจจุบันก็คือพิธีศีลล้างบาปไงล่ะครับคือหลังจากคุณเรียนจบคำสอนเนี่ย1 ปีแล้วคุณก็ไปทำพิธีสุนัตเลยนะคือพิธีศีลล้างบาปใช่ไหมทีนี้เครื่องหมายและสัญลักษณ์ของพันธสัญญาเนี่ยนะวันนี้เราก็ได้มาเป็นเครื่องหมายของพระเจ้าคือวันนี้เราเป็นประชากรขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่พระเจ้าเลือกสรรเป็นพิเศษนะเป็นพิเศษ เลือกสรรตั้งแต่ก่อนวันรักสร้างโลก ดูในพระคัมภีร์ใน1เอเฟซัส นะบทที่4เป็นต้นไปหรืออยู่ในพระธรรมเยเรมีย์นะตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดาใช่ไหม ฉะนั้นก็หมายถึงชีวิตด้านพิธีกรรมเนี่ยเหล่านี้จึง ไม่เป็นเพียงการฉลองวัฏฏะของจักรภพและเหตุการณ์ทางกรมแต่เป็นเครื่องหมายของพระสัญญาเป็นสัญลักษณ์ถึงพระราชกิจที่ใหญ่ที่พระเจ้าทรงกระทำเพื่อประชากรของพระองค์นะ อันนี้ก็หมายถึง ด้านพิธีกรรมเหล่านี้นะฉะนั้นพันธสัญญาเดิมก็อาจคิดถึงพิธีสุนัตการเจิมและการมอบถวายกษัตริย์และสมณะการปกมือนะการถวายบูชาโดยเฉพาะ การฉลองปัสกาทีนี้พระศาสนาจักรก็มองเห็นนะเกิดถึงศีลศักดิ์สิทธิ์และพันธสัญญาใหม่ในเครื่องหมายเหล่านี้ นี่คือที่มาของวันนี้นะครับนะฉะนั้นวันนี้เมื่อเราได้รับ นะ ได้รับพิธีสุนัตโดยศีลล้างบาปแล้วเนี่ยเราก็เป็นประชากรศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าเรียบร้อยแล้ว นะแล้วเราจะทำไงเมื่อเราเป็นประชากรศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าเราจะทำไง วันนี้ เราก็ต้องดำเนินรอยตามดิตามที่พระเจ้าทรงสอนนะ อันนี้ก็ ยังมีเวลาเหลืออีกนิดนึง นะ ในพระคำวันพีวันนี้นะ เป็นการเตือนสติเรา อีกครั้งหนึ่ง นะ ให้เรารำลึกถึง พระปรีชาญาณ ธรรมบัญญัติพระสัญญาอิสรภาพและแสงสว่างความเป็นหนึ่งเดียวจนถึงหลักความจริงสูงสุดคือพระเจ้าทรงอยู่กับเรานะ ทั้งหมดเนี่ยนะ ทั้งหมดเนี่ยนะก็คือ เราจะมาวันพรุ่งนี้ เอโลคลาสแปลว่าเราจะมาวันพรุ่งนี้นะวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้พระเจ้ามาไหมยังไม่มา เราก็จะมาวันพรุ่งนี้หมายถึงว่า เราผู้ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ยต้องเตรียมพร้อมอยู่เสมออธิษฐานอยู่เสมอ สวดสายพระคำอยู่เสมออ่านเมื่อกี้อยู่เสมอไม่ใช่เพราะว่าเพื่อวันพรุ่งนี้พระเจ้ามานะ หลายคนก็อย่างจริงบอกว่าเดี๋ยวมันจะสิ้นโลกนู่นนี่นั่นอะไรนะให้ดูตรงนู่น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 นี่นะ บางทีมันอาจจะ หักมุมก็ได้นะพระเจ้าอาจจะมาทันทีเลย คือวันสิ้นโลกเนี่ยนะ วันสิ้นโลกวันโลกแตกคือวันที่เราตาย อันชัดเจนไว้นะ วัน สุดท้ายของโลกนี้ยุคนี้ก็คือวันที่เราตายดังนั้นให้เรา รำลึกถึงว่าวันพรุ่งนี้นะวันที่พระเจ้านะ จะมานะเขาคือวันพรุ่งนี้นะคือวันที่โลกแตก วันสิ้นโลกนะคือวันที่เราถูก หมดชีวิตจากโลกนี้และไปนั่นคือวันสิ้นโลกนะดังนั้นขอพระเจ้าอวยพรสำหรับเช้าวันนี้ครับเดชะพระนามพระบิดาพระบุตร และพระจิตอาเมน